เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายวิโรจน์ ณ ระนองกรรมาธิการ แล้วก็เป็นนักวิจัยที่สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะครับผมผมพยายามจะสั้นๆนะครับก็คือ ประเด็นแรกเนี่ย ทำไมร่างของรัฐบาลไม่ไม่ได้แตะเรื่องนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าร่างของรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะ ตอบโจทย์เรื่องเดียวนะคือเรื่องที่บราซิลฟ้องเราแล้วก็พยายามจะแก้ตามที่ไปตกลงกับบราซิลเอาไว้นะครับทีนี้เนี่ยผลกระทบที่ตามมาจากบราซิลฟ้องเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในในสองฤดูกาลแรกซึ่ง หลังจากที่ถูกบราซิลฟ้องนะฮะ การที่เราพยายามจะปรับระบบอย่างเช่นจะพยายามลอยตัวราคาน้ำตาลเนี่ยก็ทำให้ ราคาน้ำตาลเนี่ยลงลดลงอย่างมากแล้วมีผลกระทบมาถึงราคาอ้อยซึ่ง เคยขึ้นไปพันกว่าบาทเนี่ยก็ลดลงมาเหลือไม่ถึงแปดร้อยบาทนะในในในปีแรกๆนะครับก็ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่ว่าที่คิดกันว่าถ้าถ้าสมมุติว่า เอ่อ เราต้องทำตามข้อตกลง ดับเบิลยู ที โอ ทำตามบราซิลเรียกร้องเนี่ยเอ่อมันจะมีผลกระทบมาต่อราคาอ้อย ลดลงนะฮะ ระบบในปีที่สามที่สี่ก็มีการปรับตรงนี้นะฮะโดยโดย จริงๆก็คือพยายามจะปรับมาใกล้เคียงกับระบบเดิมมากขึ้นนะครับมีการกำหนดราคาน้ำตาลทราย ที่ที่ต่ำกว่าเดิมแต่ว่ามีการกำหนดเป็นเป็นราคาคงที่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า ในในบรรดาแปดร่างที่เข้ามาสู่สภาเนี่ยก็มี ท่านท่านผู้ที่เสนอร่างต่างๆเนี่ยก็คงเห็นประเด็นเรื่องเรื่องราคาอ้อยนี้นะฮะก็เลยพยายามที่จะ เสนอให้มีการ แบ่งปันผลประโยชน์ใหม่โดยโดยนำกากอ้อยเข้ามาเพิ่มนะครับทีนี้เหตุผลว่าการนำเข้ามานี่เหมาะสมหรือเปล่านะครับผมขอเรียนสั้นๆว่า คือในใน อย่างกรณีข้าวเปลือกนะฮะ คือถ้าสมมุติว่าแกลบมีราคาปุ๊บเนี่ย ราคาข้าวเปลือกก็จะขึ้นนะฮะ ในในแต่ว่าในกรณีของน้ำตาลเนี่ย กรณีของอ้อยนะครับ ราคาอ้อยเนี่ยมันจะมาจากการ คำนวณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของระบบ แล้วก็รายได้ของระบบเนี่ย ที่ผ่านมาก็จะมาจาก น้ำตาลทรายดิบน้ำตาลทรายขาวแล้วก็ต่อมาก็มีการรวมกากน้ำตาลเข้ามานะครับแต่ว่า ถึงแม้ถึงแม้กากอ้อยจะมาทำอะไรได้หลายอย่างนะรวมทั้งรวมทั้งตัวน้ำอ้อยหรือว่า กากน้ำตาลเนี่ยจะสามารถมาทำเอทานอลได้พวกนี้เนี่ยจะไม่ถูกเข้ามารวมในระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นตัวอย่างว่าระบบเนี่ยมีความ ริจิตนะฮะมีความแข็งตัวที่ที่ไม่สามารถที่จะสะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตลาดจากการที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นตลาดปกติเนี่ยเเวลา อ้อยสามารถนำมาทำใช้ประโยชน์อะไรต่างๆได้มากขึ้นเนี่ยมันจะสะท้อนเข้าไปในราคาอ้อยนะครับไม่ไม่ว่าไม่ว่าคนที่ทำเนี่ยจะเป็นใครจะเป็นโรงงานเองจะเป็นนิติบุคคลอื่นหรือใครก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาซึ่งอ้อยได้ทำอะไรอย่างอื่นมากขึ้นเนี่ย ชาวไร่อ้อยเนี่ยไม่ไม่ได้รับส่วนแบ่งจากตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นได้ว่าในบรรดาแปดร่างที่เข้ามานะครับก็มีประมาณ มีร่างของชาวไร่แล้วก็มีอีกร่างอื่นประมาณห้าร่างนะฮะที่เสนอให้มีการนำเอทานอลหรือว่ากากอ้อยเข้ามารวมนะครับจริงๆก็จะมีผู้เสนอเรื่อง
ท่านกรรมาธิการครับ
เรื่องกากตะกอนกองด้วยแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ คณะกรรมาธิการก็ก็ตัดส่วนนี้ไปนะฮะเอทานอลเราก็ไม่ก็ตัดไปนะฮะก็ก็เลยเหลือกากอ้อยเพิ่มขึ้นมาครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ